ก็ นัมเบอร์วันซีรีย์ EP1 ใครๆ ก็วางแผนภาษีเพื่อความมั่นคงในชีวิตได้ง่ายๆแค่ปลายนิ้วครับ EP1.3 จ่ายภาษีเยอะ ความมั่นคงในชีวิตน้อย จ่ายภาษีน้อยด้วยความมั่นคงในชีวิตเยอะ จาก EP ก่อนหน้าครับในกอครับภรรยายังไม่ทำงานครับ ซื้อประกันชีวิตแบบ 10 ปีครับ 20,000 บาทลดหย่อนภาษีได้แค่ 10,000 ครับผม ซึ่งวางแผนภาษีรูปแบบเดิมนั้นต้องจ่ายภาษีสูงถึง 230,000 นิดๆเลยครับ แต่บังเอิญว่ามาเจอพี่โก้แล้วนั้น ก็วางแผนภาษีในรูปแบบใหม่แบบสับครับ เสียภาษีน้อยลงครับ ตั้ง 100,000 บาท ก็จ่ายภาษีต่อปีเพียง 130,000 นิดๆครับ ได้ความคุ้มครองและมั่นคงในชีวิตเยอะเลยครับผม มาถึงเวอร์ชันนี้ครับ เศรษฐกิจไม่ดีครับภรรยานายกรนั้นต้องออกมาทำงานครับผมภรรยานายกรนั้นมีรายได้เพิ่มขึ้นเดือนละ 130,000 บาทครับผม แน่นอนครับภรรยานายกรนั้นก็ปรึกษาพี่โก้เช่นเคยครับผม แต่มีปัญหาอยู่ตรงที่ว่าแบบประกันที่ซื้อ แบบ 10 ปีนั้น กำลังจะครบกำหนดครับใช้สิทธิ์ลดหย่อนได้แค่ 100,000 บาทครับ และตอนนี้ภรรยานายกรนั้นมีปัญหาความดันในโลหิตสูงเวอร์ครับ เลยทำให้ภรรยานายกรนั้นซื้อแบบประกันที่ให้ความคุ้มครองเก็บออมสวัสดิการที่มั่นคงมั่นหน้าที่สุดของซัมซุงนั้นไม่ได้ครับ แต่ก็ไม่ต้องกังวลครับภรรยานายกรนั้นยังคงใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้ 300,000 บาทว่าด้วยการเก็บออมที่ดีที่สุดเช่นเคยครับผม ผ่านแบบประกันซัมซุงบำนาญ A90/60 ลดหย่อนภาษีที่สูงสุดถึง 300,000 บาท ไม่ตรวจสุขภาพ สมัครออนไลน์จ่ายตังตรงเข้าซัมซุงอนุมัติอัตโนมัติ ไปดูตัวอย่างกันเลยครับผม ซัมซุงบำนาญ A90/60 ชำระเบี้ยจนถึงอายุ 60 ปี รับเงินบำนาญ 18% จนถึงอายุ 90 ปี การันตีจ่าย 15 งวดครับผมแน่นอนครับ รับเงินบำนาญตอนปีกรมธรรม์ที่อายุ 60 ครับ และรับเพิ่มทุกปี 0.5% จนถึงอายุ 90 ปีครับผม ตัวอย่างเพศหญิงอายุ 30 ชำระเบี้ยประกันคงที่ปีละ 300,000 บาท ลดหย่อนภาษีได้เต็มฟังก์ชันครับจะรับทุนประกันคำนวณบำนาญที่ 2,670,000 เน็ตๆครับผมชำระเบี้ยจนถึงอายุ 60 ปีครับ รับเงินบำนาญ 18% ครับ เป็นเงินปีละ 480,940 บาทนิดๆครับผม จากนั้นครับ ในปีกรมธรรม์ที่คุณลูกค้าอายุ 61 ปีนั้นรับเงินบำนาญเพิ่มครับ 0.5% ของทุนประกันคำนวณบำนาญครับ เป็นเงินปีละ 13,319 บาทนิดๆครับผมแน่นอนครับกรณีคุณลูกค้าเสียชีวิตก่อนรับเงินบำนาญนั้นรับผลประโยชน์ 110% ครับของเบี้ยประกันที่ชำระมาครับก่อนอายุ 60 ครับ และกรณีเสียชีวิตหลังอายุ 60 ปีเป็นต้นไปนั้น ก็จะรับเงินบำนาญครับที่ยังคงค้างจ่ายอยู่หรือ จำนวนส่วนต่างเบี้ยประกันที่คุณลูกค้าจ่ายมาครับการันตีว่ายังไงยังไงก็ไม่มีขาดทุนครับผม ไปดูในส่วนของตารางมูลค่ากรมธรรม์กันหน่อยครับ เห็นได้ว่ามูลค่าเงินเวนคืนนั้นเพิ่มขึ้นทุกปีครับผม หากคุณลูกค้าท่านนี้นั้นยกเลิกกรมธรรม์ตอนอายุ 59 ปีครับ จะได้รับเงินเวนคืนครับสูงถึง 10 ล้านนิดๆเลยครับผม แน่นอนครับในส่วนของการชำระภาษีอากรตามอัตราก้าวหน้านั้น สมมุติเรามีเงินได้สุทธิ1,400,000 บาทนั้นเราจะเสียภาษีสูงถึง 215,000 เลยครับผม แต่หากเราซื้อประกันบำนาญที่เพจประกันชีวิตหย่อนภาษีนี้นั้น คุณลูกค้าก็จะเสียภาษีน้อยลงเหลือเพียงแค่140,000เองครับผม นี่ยังไม่ได้พูดถึงในส่วนของหากคุณลูกค้าท่านนี้นั้น สุขภาพดีนะครับ ก็จะรับฟังก์ชันที่หรูหราลดหย่อนภาษีที่ดียอดเยี่ยมที่สุดในประเทศไทยจากเพจประกันชีวิตหย่อนภาษีของมอนจีของพี่โก้เองครับผม สรุปผลประโยชน์ทั้งสิ้นครับคุณลูกค้าแพทย์หญิงท่านนี้นั้นชำระเบี้ยประกันครับจนถึงอายุ 59 ปีนั้นเป็นเงินที่ 9 ล้านบาทครับผมได้ใช้ประโยชน์ทางภาษี 30 ปีครับเป็นเงินที่ 2,250,000 บาทครับผมแต่ว่าชำระเบี้ยประกันแท้จริงนั้นเพียงแค่ 6,750,000 ครับในขณะที่ปีกรมธรรม์ที่อายุ 59 ปีนั้น ยกเลิกกรมธรรม์นั้นจะได้เงินออกมาที่ 10,900,000 บาทนี้ครับได้ผลประโยชน์การตีทราบเลยตั้งแต่วันแรกครับที่ 4,215,444 บาทครับผมสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมไม่วันที่หน้าสดครับอย่ารอให้คุณลูกค้านั้นต้องจ่ายภาษีเยอะความมั่นคงในชีวิตน้อยนะครับแนะนำว่าจ่ายภาษีน้อยความมั่นคงในชีวิตการตีผ่านแบบประกันที่ดียอดเยี่ยมสุดจากซัมซุงที่นี่ที่เดียวครับที่เพจประกันชีวิตประหย่อนภาษีคุ้มครองทันทีครับสนใจผลิตภัณฑ์นี้นั้นพิมพ์1ครับแล้วก็ capture หน้าจอบอกพี่โก้ด้วยครับหรือคุณลูกค้าทั่วไปสามารถเช็คอัตราเบี้ยประกันครับที่ทำการเริ่มต้น 100,000 บาทครับชำระเบี้ย 3 เดือนครับผมคุณลูกค้าสามารถซื้อประกันแบบนี้เพื่อหย่อนภาษีฟังก์ชันดีๆแบบนี้นั้น ผ่านช่องทางดิจิตอล Face to Face ครับสมัครออนไลน์จ่ายตังตรงเข้าซัมซุงมีข้อมูลเข้าระบบรับเลขกรมธรรม์อนุมัติอัตโนมัติทันทีครับผมไปดูวิธีการสมัครเลยครับ เช็คแชร์อัพสแกนจ่ายเบี้ยประกันปั๊บ ก็รับเลขกรมธรรม์เข้าระบบทันทีครับผมสะดวกรวดเร็วมากกว่าครับสำหรับคุณลูกค้าที่ซื้อประกันชีวิตที่เพจประกันชีวิตประหยัดภาษีนั้นพี่ก็จะดีไซน์แบบครับและกรอกใบคำขอผ่านแอปพลิเคชัน LSLI Code ครับเป็นแอปขายที่สามารถใช้บนหน้าจอมือถือของ Android และ iOS ทุกระบบครับในการขายนำส่งลิงก์ครับ ผ่านช่องทาง SMS หรืออีเมลให้ลูกค้าได้ยืนยันตัวตนครับ ขั้นตอนการยืนยันนั้นง่ายมากครับ ลูกค้าก็แค่กรอกข้อมูลของลูกค้าครับ และก็ตรวจสอบในส่วนของใบคำขอครับ รายละเอียดแบบประกันครับ และ หลังจากตรวจสอบความถูกต้องแล้วนั้นก็กดยืนยันครับ ถัดไปครับ แล้วก็อัปโหลดในส่วนของเอกสารที่ใช้ทำประกันครับ ไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชนครับ แล้วก็รูปถ่ายหน้าตรงของคุณลูกค้า และกรอกข้อมูลในส่วนของการยืนยันตัวตนครับ แล้วก็เลือกในส่วนของการชำระเบี้ยครับ สามารถเลือกชำระผ่าน QR code ครับ หรือตัดบัตรเครดิตก็ได้เลยทันทีครับ กรณีเลือกตัดผ่านบัตรเครดิตนั้น คุณลูกค้าก็แค่จิ้มตรงคำว่าบัตรเครดิตครับ และกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนครับ แล้วก็กดยืนยันข้อมูลครับ จากนั้นคุณลูกค้าก็แค่กรอก SMS OTP ครับ ผ่านช่องทางเบอร์มือถือที่แจ้งไว้กับพี่โก้ครั้งแรกครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ แล้วจากนั้นพี่โก้ก็จะได้รับแจ้งเตือนครับ และตรวจสอบใบคำขอรายละเอียดต่างๆ อีกหนึ่งรอบเป็นครั้งสุดท้าย ซึ่งการลงลายมือชื่อนั้นพี่โก้จะลงลายมือชื่อของพี่โก้เองครับ และหลังจากลงลายมือชื่อเสร็จแล้วนั้น ใบคำขอและเอกสารต่างๆ จะไม่สามารถแก้ไขได้เข้าสู่ระบบของซัมซุงโดยตรงแบบรวดเร็วทันทีครับ และก็พี่โก้ก็จะกดนำส่งครับ ลูกค้าก็จะรับรายละเอียดต่างๆ ที่อีเมลของคุณลูกค้าครับ ไม่ว่าจะเป็นเอกสารในส่วนของใบคำขอ ใบรับเงินชั่วคราว และแบบข้อเสนอครับผม แค่นี้คุณลูกค้าก็จะได้รับความคุ้มครอง เก็บออม และสวัสดิการที่ดีที่สุดจากซัมซุงแบบง่ายๆเลยครับผม กรณีคุณลูกค้านั้น ชำระเบี้ยเป็นรายเดือนไม่ต้องกังวลครับ ตรงนี้นั้นสามารถตรวจสอบข้อมูลได้ทุกเวอร์ชันในเว็บไซต์ตัวแทนของพี่โก้เองครับผม และคุณลูกค้าก็สามารถดาวน์โหลดในส่วนของแอปพลิเคชัน Samsung Life ทันหลังจากกรมธรรม์อนุมัติแล้ว เพื่อดูข้อมูลต่างๆ แบบง่ายๆ ถูกต้องชัดเจนรวดเร็วทันทีครับผม สอบถามข้อมูลทุกวันได้ที่หน้าไลฟ์สดครับ และยินดีบริการคุณลูกค้าและรับสมัครฝ่ายขายผ่านช่องทางออนไลน์ทั่วประเทศครับผม เพราะความคุ้มครองเก็บออมและสวัสดิการที่ดีที่สุดนั้นจำเป็นต้องมีแบบรวดเร็วทันทีถูกต้องชัดเจนที่นี่ที่เดียวครับ ที่เพจประกันชีวิตเพื่อลดหย่อนภาษีมงคลทีครับ กดแบ่งปันและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่โก้ด้วยนะครับ เช็คแชร์อัพสแกนจ่ายเข้าระบบปั๊บ ได้รับเลขกรมธรรม์คุ้มครองทันทีที่นี่ที่เดียวครับ พบกันทุกวันที่หน้าไลฟ์สดวางแผนการเงิน ภาษีวางแผนการเงินธุรกิจด้วยประกันชีวิต คลิกเลย
พบว่า อุณหภูมิของโลกถ้าเดินไปตามรายงานที่ทุกประเทศทำมาอยู่เนี่ยมันจะไปแตะประมาณ 2.8 ถึง 3 องศา
Climate change is here, it is terrifying, and it is just the beginning. The era of global warming has ended, the era of global boiling has arrived.
ดีกว่ามันเกิดขึ้นแน่ น้ำท่วมกรุงเทพเกิดขึ้นแน่ภัยแล้งจากเอลนีโญเกิดขึ้นแน่ปีหน้านะครับเพราะฉะนั้นมันจะเสียหายหนักสำหรับประเทศถ้าไม่มีแผนเตรียมพร้อมรับมือ
หลายตึกหลายอาคารในโมร็อกโกพังถล่มลงมาแบบทั้งหลังทันทีทันใด
The Economist ยังเพิ่มเติมสุดท้ายนะคะคุณผู้ชมคะบอกว่าหมายความว่าประเทศไทยเนี่ยจะมีผู้สูงอายุที่เพิ่มมากขึ้นทำให้ภาระของรัฐในการดูแลกลุ่มคนเหล่านี้เพิ่มขึ้นท่ามกลางความเสี่ยงการล้มลงของระบบประกันสังคมและระบบการดูแลสุขภาพ
การในครั้งนี้สามารถรับรู้ไปได้ถึงหลายประเทศ ไม่ว่าจะเป็นที่กรุงฮานอยของเวียดนาม รวมไปถึงหลายจังหวัดทางภาคเหนือของประเทศไทย หรือแม้แต่ตามอาคารสูงในกรุงเทพมหานคร ก็รับรู้ถึงแรงสั่นไหวเที่ยวนี้ด้วยเหมือนกัน
น้องตุ้มเม้งเนี่ยสาธิตวิธีการเก็บขยะให้ดูด้วย